มาเที่ยวจังหวัดนครสวรรค์ทั้งทีก็ต้องมาคาเฟ่ที่บรรยากาศเหมือนอยู่บนสวรรค์ วันนี้เราอยู่กันที่ Eden Cafe ก่อนเข้าร้านก็จะต้องซื้อคูปองก่อนนะคะ คนละ 80 บาท สามารถไปเป็นส่วนลดในร้านได้ เดินเข้าไปในร้านก็สัมผัสได้ถึงความร่มรื่นและความอลังการงานสร้างมากๆ เขาไม่ได้มีแค่สวนธรรมดา แถมยังมีไอหมอกออกมาตามทางให้เราได้ตื่นเต้นอีกด้วย ตัวคาเฟ่ก็ยังเป็นบ้านต้นไม้ บอกเลยว่าเขาเก็บรายละเอียดได้ดีทุกจุดจริงๆ ถ่ายรูปจนเพลินหิวน้ำแล้วเข้าไปดูด้านในคาเฟ่กัน เครื่องดื่มเขามีให้เลือกหลากหลายมากๆ เราสามารถจิ้มที่จอได้เลย เราอยู่จุดนี้นานมากๆนะ เพราะว่าแต่ละเมนูเนี่ย บอกได้เลยว่ารักพี่เสียดายน้องน่าทานทุกเมนู ใครสาย healthy หรือแพ้นมวัวก็บอกพี่พนักงานได้เลย นอกจากเครื่องดื่มแล้วก็ยังมีครัวซองวัฟเฟิลน่าทานอีกด้วย อย่าลืมนำคูปองที่เราซื้อมาทางเข้าใช้เป็นส่วนลดได้นะ ในห้องก็ตกแต่งได้สวยงามมากๆ มีของสะสมเยอะแยะเต็มไปหมดเลย บางชิ้นที่เราไม่เคยเห็นก็มี เดินออกมาด้านนอกก็เห็นหมอกลอยล่องอยู่ทางเดิน บอกได้เลยว่าเพลินสุดๆอ่ะไม่อยากไปไหนเลย ใครสายคาเฟ่สายถ่ายรูปนะ ห้ามพลาดที่นี่เด็ดขาด เพราะเขามีมุมถ่ายรูปให้เยอะมากๆ มองไปมุมไหนก็สบายตาสบายใจไปหมดเลย ไปเข้าถ้ำกันเถอะ เดินเข้าไปบรรยากาศเหมือนถ้ำของจริงมากๆ มีทั้งเสียงน้ำตก ตกแต่งได้สวยงามสุดๆ นั่งกินกาแฟเพลินๆ แล้วฟังเสียงน้ำด้วยนะ ฟิน ดื่มของเราได้แล้ว ที่นี่เขาจะเป็น self-service นะคะ ให้เรานำเครื่องเรียกคิวเนี่ยไปรับเครื่องดื่มได้เลย ตัวเตรียมใจให้พร้อม เพราะห้องนี้บอกได้เลยว่าเป็นห้องถ้ำของแท้ มีหินงอกหินย้อย แล้วเขาใส่ไฟให้ดูอลังการงานสร้างเข้าไปอีก ในห้องนี้นะก็เป็นห้องแอร์ด้วย ดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ แล้วก็ชมบรรยากาศของถ้ำสวยๆ วันนี้เราสั่งเครื่องดื่มมาทั้งหมด 3 แก้ว แก้วแรกก็จะเป็นเมนู signature แก้วนี้บอกได้เลยว่า recommend มากๆ เปรี้ยวหวานหอมสดชื่นสุดๆ แก้วนี้ก็จะเป็นชาเขียวมัทฉะ ใครสายมัทฉะห้ามพลาดเด็ดขาด กาแฟ dirty ที่นี่ก็เด็ดสุด ขนาดคนไม่กินกาแฟยังยกนิ้วให้ ตรงนี้จะเป็นทางเดินขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งแต่เขายังไม่เปิดให้บริการนะ เราเดินขึ้นไปถ่ายรูปกันได้ ก็จะมีพวกของสะสมน่ารักน่ารัก
ห้องนี้บอกได้เลยว่าตื่นเต้นทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยนะ ที่ Eden Cafe ก็บอกเลยว่าเป็นคาเฟ่ที่ทำถึงมากๆ แล้วใครมาเที่ยวจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยห้ามพลาดที่นี่เด็ดขาด ได้ชมทั้งถ้ำสวยๆ แล้วก็บรรยากาศสวนที่เพลินๆ มีไอหมอกออกมา รู้สึกเหมือนอยู่บนสวรรค์ของจริง วันนี้ไปกันชิวๆก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย